ครับ สวัสดีครับนะ มาดูต้นไม้ของจริงก่อนส่งนะครับนะ สวยอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะอาศัยทิชชู่นะครับ ชุบน้ำเพื่อความชุ่มนะ เพื่อให้เขาคงความชุ่มอยู่ในนี้เนาะนะครับ เวลาเขาอยู่ในกล่องนะครับ เราก็จะตัดกระดาษแบบนี้เนาะนะครับ จะเอาปิดด้านหน้ากระถางนะ ครับเนาะ ตอนนี้แพ็คต้นไม้ตอนเช้า สดชื่นดีนะครับ ตอน 4 โมงเช้ากว่าๆ นะครับ โอเคครับ ขอแพ็คต้นไม้ก่อนนะครับ ครับ มาแพ็คของเสร็จแล้วนะครับนะ ต้นสาวน้อยปะแป้งนะครับเนาะ ลักษณะของกล่องจะเป็นกล่องดัดแปลงเพื่อความเหมาะสมหน่อยนะครับนะ รูปร่างเขาจะแน่ดีไซน์เอาเองเนาะนะครับ แต่ว่าแข็งแรงนะครับ ข้างในเรามัดล็อกกระถางแน่นหมดแล้วนะครับนะ ไม่ให้ขยับ ปิดแน่นทั้งหมดนะครับ กล่องก็แข็งแรงดีนะครับนะ โอเคครับ พร้อมเดินทางครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ